โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาเจอที่กรุงเทพนะครับ สถานีหัวลำโพงนะครับ มางาน Honkai Star Rail พอดีว่าก็เป็นแฟนค่ายเกมนี้นะครับนะ อันนี้ก็คือเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือตั้งแต่บ่ายโมงสองทุ่มนะครับ แต่ สิบแปดนาฬิกานี่ก็คือมีคอสเพย์นะ จากคอสเพย์ ค่าเดินทางครั้งนี้ก็เราก็ใช้จ่ายทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด บาท ถ้ารวมขากลับก็ร้อยเจ็ด เอ้ย ร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศตอนที่ที่ผมแบบถ่ายก่อนที่จะเดินเข้าไปในงานครับ ที่จริงผมมาร้องแต่ตอนเที่ยงนะ แต่ผมยังไม่เดินเข้าไปต่อคิว กะว่าจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้คนที่ ไม่ได้ไปหรือเพื่อนๆที่อยากดูก็มาดูได้นะครับ เลยถ่ายเอาไว้ นะ ก็ตามนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำสแกน คิว อาร์ Code ในการลงทะเบียนอะไรก็ว่าไปครับ ก็วุ่นวายนิดนึงครับ เพราะว่าต้องหาเลข ยู ไอ ดี ในเกมมากรอก เพื่อที่เขาจะแบ่งกันว่าจะเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับนะ จะเป็นงานตอนที่เขาปล่อยให้เข้างานได้ครับนี่จะตามภาพนะครับ เดินเข้ากันแบบเรียบร้อยนะครับ ส่วนผมงั้นก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ได้ทำการเดินเล่นแถวนั้นนิดหน่อยนะครับนะ เดินไปสำรวจโน่นสำรวจนี่นะครับ เพราะไม่เคยมาสถานีหัวลำสถานีหัวลำโพงนะครับ แล้วก็ไปเดินถ่ายฟุตเทจข้างๆมานี่ก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงตอนที่งานเขาปล่อยหรือเอ้ยให้เข้าใหม่ๆนะครับ คนก็ยังไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือตอนที่ผมเข้าไปนะฮะ นี่ต่อคิว ต้องต่อคิวอ้อมมาอีกฝั่งนะครับ <laughs> แถวยาวมากเลยนะครับนะ เพราะว่าผมต้องรอที่ผมเข้าใช้เพราะต้องรอเพื่อนอีกคนมึงมานะฮะ นี่เพื่อนคนอีกคนหนึ่งที่เนี่ยที่มาก็อยู่หน้าผมเนี่ยครับ รอเขากว่าจะมาก็ เกือบยี่สิบนาทีฮะ <laughs> คนแน่นมากจริงๆนะครับ นี่พอเข้ามาในงานนะก็เราก็จะแบบเดินมั่วตัวกันก่อนฮะ โดยที่เรามีบัตร guide quest มาฮะ ซึ่งเราต้องแปะสติกเกอร์ให้ครบสี่อันนะถึงจะได้ของรางวัลนะ ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการ ศึกษาหาข้อมูลนะในการทำกิจกรรม ก็เดินไป ดูโน่นดูนี่บ้าง ถ่ายรูปอะไรบ้างนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเอามาบางส่วนแล้วกันในคลิปนี้ นี่ เดินไปมั่วตัวนะ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เขาไว้ทำมันก็จะอยู่ในใบ quest อันนั้นนะครับ มันจะมีสี่กิจกรรมนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมเดินมาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอก ยังเดินหาสถานีอะไรไม่เจออะไร สุดท้ายผมก็นั่นแหละครับ รับ quest อะไรแม่งเลยครับ ง่ายๆ เดินไปถ่ายรูปอะไรก็ว่าไปที่ไกด์มันแนะนำมา มันมีบอกในนั้นอยู่นะฮะ ไอ้ก็มี กิจกรรมแปะสติกเกอร์ด้วย เดี๋ยวผม จะเข้า ไอ้นี่ละเนื้อหาแล้วว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้างผมโม้มานานแล้วตรงนี้โอเคส่วนกิจกรรมนะครับก็ จะมีสี่กิจกรรมนะครับตาม รูปที่เราขึ้นให้เลยครับรูปอาจจะไม่ชัดนะครับนะนี่อันที่หนึ่งนะครับเหมือนจะเขาจะให้เราถ่ายรูปหน้าสถานีตอนที่เราเข้ามาเมื่อกี้ครับส่วนอันที่สองนะครับ หน้าถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายอะไรก็ได้ในงานเป็นสิ่งของหรือชุดคอสเพลย์อะไรก็ได้ในงานให้เห็นตัวเรา สามแปะสติกเกอร์ส่วนอันที่สี่เราจะต้องถ่ายตัวเรากับ ตัวขบวนรถไฟในงานนะมันจะมีขบวนรถไฟที่มันเหมือนในเกมที่เขาทำไว้เล่นๆนะเราก็ไปถ่าย เพื่อที่จะปั๊มสติกเกอร์ครบ พอเราทำครบเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่เราจะได้โปสเตอร์นี้มาที่จริงมันมีอย่างอื่นอีกมีโค้ดเกมอีกนะครับนะมีโค้ดเกมอีกแต่นี่ผมถ่ายแค่บางส่วนนะ นี่อันส่วนอันนี้คืออันที่ห้านะฮะอันที่ห้านี้ไม่ต้องทำก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราทำแล้วจะได้แค่ของกินมาครับ นี่แต่ผมที่ทำเพราะว่าเอาสติกเกอร์ให้ครบเฉยๆนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ผมมาเล่าคร่าวๆให้ฟังกันอาจจะลวกๆหน่อยครับเออ เจอพี่เวลเจอคนหล่อคนคอสเพลย์หล่อผมก็อดถ่ายเลยพอดีเพื่อนผมรีบกลับก่อนนะครับเลยมาแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศบรรยากาศตอนที่ก่อนจะกลับนะครับคนแน่นมากจริงๆนะครับ แน่นจริงๆ ดูดิครับผมไม่ว่าหลังจากนี้เขาจะได้เข้างานอีกหรือเปล่านะครับว่าคนที่รออยู่ตรงนั้นเพราะว่า คือเจ้าหน้าที่เขาแบบกันไว้เลยแบบไม่ให้เข้ามานะเพราะว่าคนข้างในตอนนั้นคือมันเยอะมากนะครับนะเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมจะไป insert insert วิดีโอ บรรยากาศภายในงานอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม